มีคนถามมาว่าทำไมไม่พูดในสิ่งที่คนเขาสนใจ อันนี้เป็นปัญหาให้คิดเลยนะคะ ว่าคนเราสนใจอะไรนี่หลากหลายมาก ตามแต่อายุนะคะ ตามแต่วัย ตามแต่เพศนะคะ บางคนก็สนใจการเมือง ถ้าเด็กหน่อยก็สนใจดารา ใครจะรักกับใคร ใครจะเลิกกับใครเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่นำเสนอได้ยากมาก และ YouTube นี่ก็เป็นอะไรที่น่ารัก มีเรื่องหลากหลายแบบนี้ให้เลือกชมได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใครสนใจแบบไหนก็เลือกชมได้เลยค่ะ ช่องนี้ก็จะนำเสนอในสิ่งที่เป็นตัวตนของเราอะนะคะ เราก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างที่พรีเซนต์ไปแล้วนะคะ อาหารอร่อย อะไรที่สวยงามนะคะ ดินฟ้าอากาศ อาหารอร่อยนะคะ แล้วก็ขอให้มีเงินทองใช้จ่ายเหมือนกับไหลออกมาจากน้ำก๊อกนะคะ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชมนะคะ กดติดตามก่อนเลยนะคะ แล้วมาชมกันต่อค่ะ เข้ามาชมกันอย่างสบายๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอาหารนะคะ อาหารที่เรารับประทานที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็ใครสนใจที่ยังไม่ได้ชมก็นำมาให้ชมนะคะ อาหารแต่ละภาคนี่ก็มีความแตกต่างกันไปนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ทานแบบนั้นนะคะ ของอย่างนี้มันแล้วแต่ค่ะ แต่ละภูมิภาคเนี่ยทานกันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ล้วนแต่เป็นอาหารที่อร่อยนะคะ อร่อยแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายก็ตามที่ชอบอะค่ะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะคะ แล้วเราก็พาชม มีอาหารแต่ละวันเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ทุกๆวันต้องทานอาหารแล้วเราก็ไม่ให้ซ้ำกันอยู่แล้ว มันต้องทานอาหารที่ไม่ซ้ำกันในทุกๆวันนะคะ เพื่อหนึ่งคือไม่ ไม่ให้เบื่อหน่าย แล้วก็ให้เป็นความอร่อย เป็นสุนทรีของชีวิตนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ทานแบบนั้น เลือกเอาได้ตามใจค่ะ ถ้าเป็นคนไทยก็คงจะทานข้าวนะคะ ถ้าเป็นฝรั่งต่างประเทศเขาก็อาจจะทานไก่เฉยๆ เขาไม่ทานกับข้าวของเราก็คงเป็นอะไรที่ว่าคุ้นเคยว่าทานอาหารแล้วต้องมีข้าวนะคะ แล้ววันไหนที่เป็นวันดีๆของเราเนี่ย มันก็จะมีอะไรพิเศษขึ้นมาหน่อย ตื่นเช้าทานกาแฟทานขนม แล้วก็จะมีอะไรกันเล็กๆน้อยๆกันในครอบครัวนะคะ วันพิเศษก็คือวันพิเศษ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะทำกันในครอบครัวนะคะ แล้วยิ่งในวัยอย่างนี้แล้วเราก็ไม่เอิกเกริกกันนะคะ ก็เป็นอะไรที่สบายใจมีความสุขกันเล็กๆน้อยๆเท่าที่จะหาได้นะคะ ชีวิตเดี๋ยวนี้มันไม่แน่นอนอะไรที่ทำวันนี้ได้ก็ทำเลยอย่ารอนะคะ ชีวิตเนี่ยนอกจากอาหารแล้วเราก็ยังต้องชมอะไรให้มันเพลิดเพลิน ความสวยความงามอะไรต่างๆเนี่ยมองอะไรก็ให้เป็นเรื่องของความสวยงามนะคะ ดูแล้วดูแล้วสดชื่นแจ่มใสนะคะ เมืองไทยยังไงก็เป็นเมืองร้อนอากาศร้อน ดอกไม้บางแบบบางชนิดเขาก็จะชอบแดดนะคะ ยิ่งแดดมากๆเนี่ยเขาจะแดงสวยมากค่ะ วันดีๆอย่างเงี้ยช่วงนี้เป็นวันดีนะคะ เราก็พบปะญาติผู้ใหญ่ของเรา ซึ่งญาติเราก็เหลือน้อยแล้วนะคะ เราเหลือกันไม่เยอะแล้ว เราก็ต้องใช้วันเวลาให้เกิดประโยชน์ สร้างความรักกันนะคะ คุยอะไรที่เป็นเรื่องดีสนุกสนานนะคะ ไม่ซีเรียส ก็ไปไหนไปด้วยกันนะคะ สร้างบรรยากาศดีๆ วันเวลามันผ่านไปรวดเร็วค่ะ ก็เห็นของสวยของงามนะคะ เราก็ไม่ได้ไปบ่อยๆ เพราะมันก็ไกลพอสมควร นำภาพมาให้เพื่อนๆชมค่ะ แล้ววันที่เราอยู่บ้านเราก็ทำอาหารทานเองอะนะคะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆ เพราะเราก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรเหมือนที่คุยบ่อยๆแล้วนะคะ อะไรที่เราทานได้ง่ายสะดวกเราก็ทำทานเอง เนี่ยนะคะ ก็ชมเอากันเลยค่ะ เราก็ทำลูกชิ้นปิ้งอะนะคะก็เป็นอะไรที่ง่ายๆ แล้วก็อิ่มอร่อยนะคะ ที่แล้วเห็นเขาฮิตลูกชิ้นกันนะคะ ลูกชิ้นยืนทานของเราก็เป็นลูกชิ้นยืนปิ้งนะคะ <laughs> ยังไงมันต้องยืนปิ้งอยู่แน่ๆค่ะ เรามีเครื่องปิ้งนะคะ ก็ใช้เวลาสักสิบนาทีก็ปิ้งเสร็จค่ะ เครื่องไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีน้ำผลไม้นะคะ มะม่วงนะคะ มะม่วงปั่นเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาก็มีชื่อเรียกของเขาอะนะคะ สมูทตี้ mango อะไรเนี่ย แล้วก็มีส้มมีมะม่วง ส้มก็มีหลายพันธุ์นะคะ มะม่วงก็มีหลายพันธุ์ เมืองไทยมีผลไม้เยอะให้เลือกทานได้ตามชอบเลยค่ะ อยากทานอะไรเนี่ยแบบไหนหวานเนาะมากหวานน้อยเนี่ยมีหมดนะคะ อุดมสมบูรณ์มาก มะม่วงมีเยอะๆก็เอามาทำสมูทตี้มะม่วง ก็มีอาหารเราอยากทานอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นน่ะนะคะ ถึงมันจะเป็นหน้าร้อนเราก็ลดอะไรบางอย่างเพิ่มอะไรบางอย่างเข้าไปเพื่อให้มันทานได้เหมาะกับหน้าร้อนที่จะไม่เป็นปัญหานะคะ อย่างครีมครีมเนี่ยเราก็ลดลงไปแต่เราก็ยังใช้เนยเป็นหลักของเขาอะนะคะ คาโบ สปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ พวกนี้เขาก็จะอร่อยด้วยเนยด้วยชีสด้วย garlic นะคะ ก็อะไรเราชอบเราก็ทำทานอย่างที่เราชอบมาค่ะ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ชอบนะคะ ก็แล้วแต่ค่ะนะคะ ใครชอบอย่างไรก็ทานอย่างนั้นเลย ถ้าชอบอาหารไทยเนี่ย เราก็มีบางวันเราก็ทานเส้นๆเหมือนกันเนี่ยค่ะ เป็นบะหมี่ต้มยำหมูสับลูกชิ้นหมูนะคะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆ ทานและอร่อย มันเป็นเรื่องที่ว่าทุกวันมันต้องทานอาหารนั่นนะคะ อย่างวันนี้ก็ทานข้าวผัด ไส้กรอกไข่นะคะ เนี่ยก็ผัดเปลี่ยนเวียนกันไป อยากทานนู่นทานนี่ก็เปลี่ยนไป วันนี้เป็นคิวของข้าวผัด ไส้กรอก ไข่นะคะ ถ้าขาดไข่แล้วก็จะไม่หอมค่ะ มันก็จะเป็นชูรสนะคะ และอีกวันหนึ่งนี่แล้วก็เปลี่ยนอีก ทำข้าวผัดแหนมนะคะ ข้าวผัดแหนมอันเนี้ยรสเลิศเลยค่ะ เพราะว่ามันได้สามรส มีเค็ม มีเปรี้ยว มีมันของข้าวนะคะ หนังหมูเนี่ยเขาจะทำให้กลมกล่อมเมื่อเวลาโดนไฟเอาไปผัดนะคะ แล้วก็จะอร่อยค่ะ ก็บอกเราอยู่มีชีวิตอยู่เนี่ยวันทานสามมื้อ ถ้าทานเยอะๆเบื่อก็ลดเหลือสองมื้อนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอยู่ที่ว่าเราอยากทานหรือเปล่า ถ้าอยากทานก็ทานไปเลยสามมื้อ ถ้าไม่อยากทานก็ลดลงไปเหลือสองมื้อ เป็นอะไรที่แล้วแต่เราจะสะดวกเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นได้เลยค่ะ ชีวิตนะมันไม่ยาวนะคะ ปุบปับปุบปับเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ วัน วันนี้อยากทำอะไรทำเลยค่ะนะคะ แล้วเราไม่ต้องไปรอว่าคนอื่นเขาชอบไหม ถ้าเราชอบเราทำเลยค่ะ เราเอาตัวเราเป็นที่ตั้งนะคะ เราอย่าเอาคนอื่นมาเป็นหลักให้ ให้ ให้เราต้องเดินตามนะคะ เมืองนอกเขาก็มีขายนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมีขายที่เมืองนอกหมดส่งไปขายก็จะค่าใช้จ่ายสูงขึ้นนิด มีค่าขนส่งอะนะคะ เป็นธรรมดาค่ะ เมืองไทยก็อุดมสมบูรณ์ซื้อได้ถูกหน่อย เมืองนอกก็อาจจะต้องแพงอีกนิดหนึ่งเพิ่มค่าขนส่งค่ะ นี่แล้วอย่างวันนี้นะคะ เราก็ทานไก่ย่าง ยำไก่ย่างน้ำตกนะคะ ก็เป็นอะไรที่แซ่บๆนะคะ แซ่บดีเลยหลายรสเนี่ย เปรี้ยวเค็มนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วด้วยก็จะหอมอร่อยค่ะนะคะ ก็ใครชอบพวกยำๆนี้ก็ทานได้เลยค่ะ เปลี่ยนบ้าง เป็นหมูก็เปลี่ยนมาเป็นไก่นะคะ เพื่อจะได้ไม่จำเจซ้ำกันนะคะ อะไรที่ที่ทำให้เรามีความสุขเราทำเลยค่ะ แล้วเรามีข้าวของอะไรเดี๋ยวนี้มันก็ซื้อหาไม่ยากใส่ตู้เย็นไว้อยากทำอะไรก็เอามาทำทานเลยค่ะ หรือถ้าใครไม่สะดวกทำก็ซื้อ เดี๋ยวนี้ก็มีร้านทั่วไปหมดนะคะ ของอย่างนี้ก็เป็นธรรมดาแล้ว ไอ้พวกยำๆเนี่ยมันขาดไม่ได้ ร้านไหนก็จะมีนะคะ ขายยอดฮิตเลยค่ะ ขายดีซะด้วยนะคะ ของอย่างเงี้ย ใครเปิดร้านส้มตำหรือยำๆอะไรพวกนี้ขายดีมากๆค่ะ วันนี้ก็ชวนคุยหลายเรื่องนะคะ ไม่ทราบว่าจะมีเรื่องที่ถูกใจบ้างหรือเปล่านะคะ แต่เราก็จะไม่พูดเรื่องการเมืองนะคะ เราจะพูดเรื่องการทำอาหาร เราพบปะพี่น้องมาเจอกันเนี่ยก็จะมีเรื่องแต่การทานอาหาร การรวมตัวกันเนี่ยเพื่อทานอาหาร แล้วก็สมัครสมานรักใคร่ปองดองกัน ก็นำภาพมาเสนอให้ชมนะคะ เนี่ยค่ะ และโอกาสพิเศษพิเศษอย่างเงี้ยเราก็มีอาหารพิเศษมานะคะ แล้วก็การทานอาหารเราก็ทานกันในบ้านของเราเนี่ยค่ะ เป็นส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ถ้าออกทานข้างนอกบ้างก็มีนะคะ แล้วแต่แต่เนี้ยอย่างค่ำค่ำมืดหรือเย็นๆเนี่ยเราก็จะทานกันในบ้าน อาหารอร่อยอร่อยของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อร่อยของเราไม่รู้อร่อยของคนอื่นหรือเปล่านะคะ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันน่ะนะคะ ของอย่างนี้จะบอกให้นำเสนอสิ่งที่ชื่นชอบคงไม่ได้ เราก็นำเสนอภาพบรรยากาศสวยๆ อาหารอร่อยนะคะ มาให้ได้ชมกันนะคะ ก็หวังว่าคงคงมีคนชอบบ้าง ดอกไม้นี่ก็เป็นอะไรที่โอกาสพิเศษนะคะ ดอกทิวลิปสีสวยค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ Subscribe แล้วก็ Like and Share ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ